หก บทเรียนอมตะจากคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารถาโถมเข้ามาไม่ขาดสาย เราสามารถเข้าถึงเรื่องราวของบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ได้อย่างง่ายดายผ่านสื่อต่างๆ มากมาย ตั้งแต่ผู้ก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีชื่อดัง ไปจนถึงศิลปินที่เปลี่ยนโลกใบนี้ด้วยผลงานของพวกเขา หลายคนพยายามถอดรหัส และเลียนแบบเส้นทางของพวกเขาอย่างละเอียด แต่สิ่งที่น่าสนใจและเป็นแก่นแท้ที่แท้จริงคือ แม้ว่าเส้นทางอาชีพ และช่วงชีวิตของแต่ละคนจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ปรัชญาและบทเรียนชีวิตที่นำพาพวกเขาไปสู่ความสำเร็จ กลับมีจุดร่วมที่น่าทึ่งและเป็นสากล บทเรียนเหล่านี้ไม่ใช่แค่เคล็ดลับทางธุรกิจ หรือกลยุทธ์การลงทุนที่ฉาบฉวย แต่เป็นหลักการอมตะที่อยู่เหนือกาลเวลา ซึ่งเป็นรากฐานที่มั่นคงของความยิ่งใหญ่ บทความนี้จะเจาะลึกถึง หก บทเรียนอมตะ จากคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เพื่อให้เราได้เรียนรู้และนำไปเป็นเข็มทิศนำทางในการใช้ชีวิต และสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน หนึ่ง ความหลงใหลในสิ่งที่ทำ จากสตีฟ จ็อบส์ผู้ก่อตั้ง Apple ไปจนถึงวอร์เรน บัฟฟิตต์สุดยอดนักลงทุนระดับโลก สิ่งหนึ่งที่พวกเขาพูดถึงอยู่เสมอคือ ความหลงใหลในสิ่งที่ทำ ซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อนที่ทรงพลังที่สุด และเป็นเชื้อเพลิงที่ไม่มีวันสิ้นสิ้น คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มองงานเป็นเพียงหน้าที่หรือหนทางในการหาเงินเพื่อดำรงชีวิตเท่านั้น แต่พวกเขามองว่ามันคือโอกาสในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แก้ปัญหาที่ท้าทาย และสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้อย่างที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน ความหลงใหลทำให้พวกเขามีความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใด ๆ ที่เข้ามาในเส้นทาง มีความอดทนที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างไม่สิ้นสุด และที่สำคัญที่สุดคือทำให้พวกเขาสามารถทำงานหนักได้อย่างมีความสุข และรู้สึกเต็มอิ่มในทุกๆวัน แม้ในวันที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากที่สุดก็ตาม การค้นหาความหลงใหลอาจไม่ใช่เรื่องง่ายดายที่จะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้เวลาในการสำรวจตัวเอง ลองผิดลองถูก และเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง การให้คุณค่ากับความหลงใหล ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ต้องทำงานหนัก หรือเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่หมายถึงการที่คุณจะมีพลังใจมากพอที่จะก้าวผ่านมันไปได้ เพราะความเชื่อที่ลึกซึ้งในสิ่งที่ทำจะทำให้ทุกความพยายามนั้น มีความหมายและคุ้มค่า บทเรียนนี้สอนให้เรา อย่าเพิ่งตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตเพียงเพราะเงินเดือน หรือตำแหน่งที่สูงส่งเพียงอย่างเดียว แต่จงตามหาสิ่งที่ทำให้คุณตื่นขึ้นมา ด้วยความกระตือรือร้นในทุกๆเช้า เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และยั่งยืน สอง การยอมรับความล้มเหลว และเรียนรู้จากมัน ผู้คนมากมายมักจะหลีกเลี่ยงความล้มเหลว เพราะกลัวความผิดหวังและความอับอายที่จะเกิดขึ้น แต่สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกแล้ว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของกระบวนการสู่ความสำเร็จ วอลต์ ดิสนีย์เคยถูกไล่ออกจากตำแหน่งบรรณาธิการ เพราะถูกกล่าวหาว่าขาดจินตนาการ เจ เค Rowling นักเขียนชื่อดัง เคยถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์หลายสิบแห่ง ก่อนที่แฮร์รี่พอตเตอร์จะได้รับการตีพิมพ์ และโทมัส เอดิสันต้องทดลองนับพันครั้งกว่าจะสามารถสร้างหลอดไฟที่ใช้งานได้จริงได้ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาก้าวขึ้นมาได้คือ ความสามารถในการยอมรับความล้มเหลวอย่างตรงไปตรงมา ไม่จมปลักอยู่กับความเสียใจนานเกินไป และที่สำคัญคือ การเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นอย่างลึกซึ้ง คนสำเร็จมองว่าความล้มเหลวคือข้อมูลป้อนกลับที่สำคัญ ซึ่งช่วยให้พวกเขาวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา ปรับปรุงกลยุทธ์และพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม การยอมรับความล้มเหลวทำให้พวกเขามีความยืดหยุ่นทางจิตใจ หรือ resilience สามารถล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ได้อย่างรวดเร็ว บทเรียนนี้สอนให้เราอย่ากลัวที่จะผิดพลาด อย่าปล่อยให้ความผิดหวังมาหยุดยั้งความก้าวหน้า แต่จงใช้ความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเติบโต เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ส่วนใหญ่ มักจะถูกสร้างขึ้นบนซากหักหักพังของความล้มเหลวในอดีต และผู้ที่กล้าที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดต่างหาก คือผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง
สาม. วินัยและความสม่ำเสมอ ในยุคที่คนเรามักจะถูกดึงดูดด้วยผลลัพธ์ที่รวดเร็วและฉาบฉวยจากสังคมออนไลน์ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกกลับให้คุณค่ากับวินัยและความสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นพลังที่มองไม่เห็นแต่ทรงอานุภาพที่สุดในการสร้างความสำเร็จ บิลเกตเคยกล่าวว่า คนส่วนใหญ่ประเมินค่าสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ใน หนึ่ง ปีสูงเกินไป และประเมินสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ใน สิบ ปีต่ำเกินไป ซึ่งเป็นหลักการที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังของการสะสมความก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยอย่างต่อเนื่อง หรือที่เรียกว่ากฎลับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง คนสำเร็จไม่ได้มีวินัยที่เกิดมาพร้อมตัว แต่พวกเขาฝึกฝนมันจนกลายเป็นนิสัย วินัยในการตื่นเช้าเพื่อทำงาน วินัยในการอ่านหนังสือ วินัยในการออกกำลังกาย หรือวินัยในการพัฒนาทักษะเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน การกระทำเหล่านี้อาจดูไม่น่าตื่นเต้นและไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป พลังของการทบต้นจะทำให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดด บทเรียนนี้สอนให้เราอย่าพึ่งพาเพียงแค่แรงบันดาลใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่มามาไปไป แต่จงสร้างวินัยให้เป็นนิสัย เพราะความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้มาจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มาจากการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวันอย่างต่อเนื่อง สี่. การให้คุณค่าและความคิดสร้างสรรค์ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การทำตามคนอื่นอาจจะทำให้คุณอยู่รอดได้ แต่การจะโดดเด่นและเป็นผู้นำได้นั้น คุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถสร้างคุณค่าที่แตกต่างได้ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคนไม่ได้ร่ำรวยเพราะพยายามเอาเปรียบคนอื่น แต่พวกเขาร่ำรวยเพราะสามารถสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการ ที่ช่วยแก้ปัญหาสำคัญของผู้คนได้อย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน อีลอน มัสก์สร้าง SpaceX เพื่อลดต้นทุนในการเดินทางไปอวกาศ เจฟ เบซอส สร้าง Amazon เพื่อให้ผู้คนสามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้น การที่พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ไม่ได้มาจากความสามารถในการแข่งขันอย่างเดียว แต่มาจากการที่พวกเขาสามารถสร้างคุณค่าที่แตกต่าง และตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนได้อย่างเหนือความคาดหมาย ความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เป็นเพียงพรสวรรค์ที่สงวนไว้สำหรับศิลปินเท่านั้น แต่เป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้จากการเปิดรับมุมมองที่หลากหลาย การตั้งคำถามที่ไม่เหมือนใคร และการลองเชื่อมโยงแนวคิดที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องเข้าด้วยกัน การให้ความสำคัญกับความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง การหาช่องว่างในตลาด และการกล้าที่จะนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาก้าวล้ำหน้ากว่าคู่แข่ง บทเรียนนี้สอนให้เราอย่าเพียงแค่ทำตามสิ่งที่คนอื่นกำลังทำอยู่ แต่จงมองหาว่าอะไรคือปัญหาที่ยังไม่ถูกแก้ไข และใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ในการสร้างทางออกที่สร้างคุณค่า และสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ เพราะการสร้างคุณค่าคือรากฐานที่แท้จริงของการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ห้า การสร้างความสัมพันธ์และทีมงาน แม้ว่าในโลกธุรกิจเรามักจะเห็นชื่อของผู้นำเพียงคนเดียว แต่เบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้น คือทีมงานที่แข็งแกร่งและความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเข้าใจดีว่า เวลาและพลังงานของคนหนึ่งคนมีจำกัด และความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่สามารถสร้างได้ด้วยตัวคนเดียว พวกเขาจึงให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษา ผู้ร่วมงาน หรือแม้กระทั่งคู่แข่ง และที่สำคัญที่สุดคือการลงทุนในการสร้างทีมงานที่เก่ง มีความสามารถ และมีความเชื่อในวิสัยทัศน์ที่เดียวกัน การสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ไม่ได้มาจากหวังผลประโยชน์เพียงอย่างเดียว แต่มาจากการให้ความเคารพ ความจริงใจ และความไว้วางใจ การสร้างทีมงานที่ยอดเยี่ยมมาจากการให้โอกาส การมอบอำนาจ และการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่สนับสนุนการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกัน บทเรียนนี้สอนให้เราอย่าทำงานหนักอยู่คนเดียว แต่จงเรียนรู้ที่จะขอความช่วยเหลือ แบ่งปันความสำเร็จ และให้ความสำคัญกับผู้คนที่อยู่รอบข้าง เพราะพลังของทีมและความสัมพันธ์คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่จะช่วยให้คุณสามารถก้าวไปสู่จุดที่สูงกว่า ที่คุณจะสามารถไปได้ด้วยตัวคนเดียวอย่างแน่นอน การให้ความสำคัญกับมนุษย์เป็นอันดับแรก คือสิ่งที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับความสำเร็จอย่างแท้จริง บทเรียนอมตะทั้ง หก ข้อนี้จากคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่ใช่เคล็ดลับที่ซับซ้อนหรือยากเกินกว่าจะเข้าถึง แต่เป็นหลักการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างน่าเชื่อ หากเราสามารถนำบทเรียนเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาความหลงไหล การยอมรับความล้มเหลว การสร้างวินัย การให้คุณค่าและความคิดสร้างสรรค์ การสร้างความสัมพันธ์และทีมงานที่แข็งแกร่ง และการบริหารจัดการเวลาและพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่เราจะสามารถสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้ แต่เรายังจะสามารถสร้างชีวิตที่มีความหมาย และเต็มไปด้วยคุณค่าได้อย่างยั่งยืน จงจำไว้ว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันคือผลลัพธ์ของการทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลัง และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ